สำหรับวันนี้ค่ะ วันที่เราอยากจะชวนคุณผู้ฟังมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของขยะอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ เป็นวันสำคัญที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบ นั่นก็คือวันขยะอิเล็กทรอนิกส์สากล หรือว่า International E-Waste Day ค่ะ ซึ่งเป็นวันที่ทั่วโลกนั้นจะหันมาให้ความสำคัญกับปัญหาที่เติบโตอย่างเงียบๆนะคะ แต่ว่าส่งผลกระทบอย่างมหาศาลกันเลยทีเดียว ในโลกธุรกิจค่ะ เรามักจะตื่นเต้นกับตัวเลขการเติบโตของเศรษฐกิจดิจิทัลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการมาถึงของ ห้าจี ไอ โอ ที เอ ไอ หรือว่าสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆที่เปิดตัวกันเรียกได้ว่าทุกไตรมาสกันเลยทีเดียว สิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้า ความสะดวกสบาย แล้วก็โอกาสทางธุรกิจมหาศาลเลยทีเดียวนะคะ แต่ขณะเดียวกันเราเคยคิดไหมคะว่าเหรียญนั้นมีสองด้านเสมอ ด้านหนึ่งก็คือการเติบโตทางเศรษฐกิจค่ะ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็คือเงาที่ตามมา นั่นหมายความว่าขยะอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า Ewaste อุปกรณ์ที่เราเคยรัก เคยใช้ทำงาน เคยใช้สร้างความบันเทิง พอมันตกรุ่น พัง หรือว่ามีรุ่นใหม่ๆออกมาแล้วทำให้เราเกิดความอยากได้ของใหม่ ของเก่าเนี่ยมันก็จะกลายเป็นขยะที่อันตรายที่สุดประเภทหนึ่งของโลกกันเลยทีเดียวค่ะ ว่ากันว่า Ewaste นั้นเป็นกระแสธารขยะ หรือที่เรียกกันว่า waste stream ที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกนะคะ เพราะว่าวงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์ที่สั้นลงเรื่อยๆ การตลาดที่กระตุ้นให้เราเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ตลอดเวลา คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะคะ มือถือเครื่องเก่าเนี่ย หรือว่าแท็บเล็ตที่ชาร์จไม่เข้าแล้ว คอมพิวเตอร์ที่ทำงานช้า หรือว่าหูฟังที่พังไปแล้ว บางคนทำตกหายไปข้างหนึ่งหรืออีกข้างหนึ่งนะคะ ขยะพวกนี้พอมันพังแล้วมันจะไปอยู่ตรงไหนต่อ ถ้าเกิดว่ามันไปจบที่ถังขยะทั่วไปเวลาเราเลิกใช้เราเสียเราทิ้งเราโยนทิ้งถังขยะ มันจะกลายเป็นฝันร้ายของสิ่งแวดล้อมทันทีค่ะ เพราะว่าในซากอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้นะคะ มีทั้งสารพิษอันตราย อย่างเช่นตะกั่ว ปรอท แคดเมียม ที่สามารถรั่วไหลลงสู่ดิน รั่วไหลลงสู่แหล่งน้ำ แล้วก็ย้อนกลับมาเข้าสู่ห่วงโซ่อาหารของเราได้ในที่สุดค่ะ แต่ว่าในมุมของ Biztalk วันนี้เราไม่ได้มองแค่ด้านสิ่งแวดล้อมนะคะคุณผู้ฟังเรามองในมุมของเศรษฐกิจด้วย ในขยะอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้เนี่ยต้องบอกว่ามีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทองคำ เงิน ทองแดง พาลาเดียม ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถนำกลับมาสกัดใช้ใหม่ได้ หรือที่เรียกกันว่า Urban Mining เหมืองในเมืองนั่นเองค่ะการทิ้ง Ewaste อย่างไม่ถูกวิธี ก็เท่ากับว่าเราเนี่ยกำลังโยนทรัพยากร แล้วก็โอกาสทางเศรษฐกิจทิ้งไปอย่างน่าเสียดายนะคะ ปัญหานี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งค่ะ แต่ว่าเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของทุกคนนะคะ ตั้งแต่ผู้ผลิต ผู้นำเข้า ผู้บริโภค ไปจนถึงภาครัฐเอง ที่ต้องสร้างระบบนิเวศในการจัดการขยะเหล่านี้ให้ครบวงจรค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของเราที่จะได้พูดคุยกับหนึ่งในองค์กรขนาดใหญ่ที่เป็นผู้เล่นสำคัญในวงการโทรคมนาคมและเทคโนโลยีนะคะ และตอนนี้เขาก็ตระหนักถึงปัญหานี้ และลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจังค่ะ และวันนี้นะคะ Biztalk ของเราค่ะได้รับเกียรติจากคุณสายชนทรัพย์มากอุดม หัวหน้าหน่วยธุรกิจสื่อสารองค์กรและรัฐกิจสัมพันธ์จาก AIS นะคะ ซึ่ง AIS เนี่ยก็อย่างที่ทราบกันดีว่าเป็นผู้ให้บริการที่มีลูกค้าและจำหน่ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จำนวนมหาศาลในแต่ละปีค่ะ เพราะฉะนั้นคุณสายชนจะมาเล่าให้เราฟังนะคะว่า AIS เนี่ยมองเห็นความสำคัญของปัญหา Ewaste อย่างไร และอะไรที่เป็นจุดเริ่มต้นของโครงการคนไทยไร้ Ewaste ที่ AIS นั้นทำมาอย่างต่อเนื่อง และที่ผ่านมาผลการดำเนินงานเป็นอย่างไรกันบ้าง รวบรวมขยะอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า Ewaste ได้มากน้อยแค่ไหน เพื่อที่จะเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็สร้างความตระหนักรู้ให้กับคนไทยเนี่ยหันมาจัดการกับขยะอิเล็กทรอนิกส์อย่างถูกวิธี เราไปฟังการพูดคุยกับคุณสายชนทรัพย์มากอุดม หัวหน้าหน่วยธุรกิจสื่อสารองค์กรและรัฐกิจสัมพันธ์จาก AIS กันเลยค่ะ อย่างรอบปีที่ผ่านมาเรื่องของการรวบรวมขยะอิเล็กทรอนิกส์เพื่อไปจัดการอย่างถูกวิธีเนี่ยในส่วนของ AIS มีผลการดำเนินงานเป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะคะ เราก็มีการดำเนินการขับเคลื่อน แล้วก็ไม่ใช่แค่ AIS คนเดียวนะคะ เราก็มี partner แล้วก็ชวนพรรคพวกองค์กรต่างๆอะค่ะ ก็เราสามารถที่จะรวบรวมขยะอิเล็กทรอนิกส์ได้เนี่ย ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน กว่าชิ้น ซึ่งอันนี้ก็ถือถือได้ว่าค่อนข้างที่จะเป็น impact ที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่เราเริ่มแคมเปญนี้มาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ยอดสะสมเป็นยังไงบ้างคะพี่
ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆนะคะว่าจากความตั้งใจของ AIS ที่เราอยากจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งก็คือว่าสร้าง awareness ทำการประชาสัมพันธ์ให้คนรับรู้รับทราบ แล้วก็หลังจากที่คนรับรู้รับทราบแล้วนะคะ ก็ทำให้เกิด action ขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยตลอดระยะเวลาโครงการค่ะ เราสามารถที่จะเก็บรวบรวมขยะ Ewaste ได้เนี่ยกว่า หนึ่งล้านสองแสน กว่าชิ้น ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆก็คือว่าเหมือนกับพวกเราเนี่ยได้ร่วมกันช่วยกันปลูกต้นไม้นะคะเกือบ ห้าหมื่น ต้นเลยทีเดียว
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ถือถือได้ว่าเป็น Impact ที่น่าชื่นใจค่ะ
ค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องของสินค้าอิเล็กทรอนิกส์รุ่นใหม่ๆได้ออกมาอย่างต่อเนื่อง ปีหนึ่งก็หลายแบรนด์หลายชิ้น มีคำแนะนำไหมคะสำหรับเรื่องของการใช้งานสินค้าพวกนี้ให้ให้มีประสิทธิภาพคงทนและยั่งยืนก่อนที่จะเปลี่ยนจนทำให้ขยะตรงนั้นน่ะคือกลายเป็นขยะค่ะพี่
ค่ะ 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 ก็จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะฝากไว้เอ่อเรียกสั้นๆว่าเป็นสามยืดก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยทาง AIS แล้วก็พันธมิตรเนี่ยเราได้ลุกขึ้นมาแล้วก็เชิญชวนทุกคนนะคะให้ยืดเวลาให้กับโลกนี้นะคะ เพราะว่าดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะฝากสามยืด ยืดที่หนึ่งก็คือยืดอายุการใช้งาน นะคะพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรใดๆเนี่ยลองดูค่ะเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนบ่อยๆก็ได้ ลองดูสิคะว่าเราอัปเกรดตัวซอฟต์แวร์หรืออะไรยังไง อันนี้ก็คือหนึ่งก็คือยืดอายุการใช้งาน สองก็คือว่า ยืดในแง่ของเรื่องถ้าเกิดเราเรามีรุ่นใหม่ที่เราอยากจะใช้จริงๆนะคะเราลองดูซิว่าเรายืดด้วยการส่งต่อให้คนอื่นได้ไหมลองดูเพื่อจะให้เขาเอาไปใช้ต่อนะคะให้เกิดประโยชน์แล้วก็ยืดสุดท้ายเนี่ยก็คือเอ่อเป็นการยืดวงจรซึ่งการยืดวงจรนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าในที่สุดแล้วเนี่ยอุปกรณ์ใดๆเหล่านั้นนะคะไม่สามารถที่จะใช้ต่อได้อีกแล้วอะค่ะก็อยากจะเชิญชวนให้มีการนำเอาอุปกรณ์เหล่านั้นค่ะ มาทิ้งให้ถูกที่แล้วก็อยากจะขอเชิญชวนให้มาทิ้งกับ AIS หรือว่าพันธมิตรของ AIS ค่ะ
ค่ะ AIS เองตั้งเป้าอยากจะเป็น Hub of E-Waste ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก้าวต่อไปของ AIS ในการที่จะบรรลุเป้าหมายตรงนี้เราจะทำยังไงคะ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราพูดคำว่า Hub of Ewaste อะค่ะมันสามารถแปลความได้หลายอย่างอันที่หนึ่งก็คือว่าเราเนี่ยต้องการจะเป็น Hub ขององค์ความรู้หรือเป็น Hub ของ knowledge อันที่สองค่ะเราอยากจะเป็น Hub ของเอ่อการที่จะส่งต่อเช่น Drop Point นะคะเป็น Hub เป็น Community ที่แบบเวลาเราพูดถึงเรื่องการเชิญชวนให้คนเอาขยะ Ewaste มาทิ้งเราก็อยากเป็น Hub ของในเรื่องของ Drop Point นะคะ Hub ต่อมาก็คือ Hub ของ Transportation เพราะว่าเวลาเราเชิญชวนให้คนเอาขยะมาทิ้งเวลามาทิ้งกับเราหรือพันธมิตรของเรา ที่สำคัญก็คือทิ้งแล้วค่ะ จะเอานำไปส่งต่อที่ไหนดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็น Hub ของเรื่อง Transportation นะคะแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเป็น Hub ของ Circular Circular ก็คือว่าจะมีการวงจรในการที่จะบอกว่าโอเค อันนี้นะวัสดุอันนี้นะถึงเวลาที่จะต้องทิ้งแล้วพอทิ้งแล้วเนี่ยเอาไปทิ้งตรงไหนนำขนส่งยังไงแล้วก็มีการแยกพวกอุปกรณ์ต่างๆในนั้นเนี่ยแล้วก็มีการนำเอาไปผลิตหรืออาจจะทำเป็นแบบวัตถุใหม่ๆอะไรขึ้นมาก็ได้ค่ะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ Hub of Ewaste ในความหมายที่เราหมายถึงค่ะ
สุดท้ายเลยค่ะพี่เนื่องในวัน International E-Waste Day ที่ผ่านมาในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
AIS อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมหรือว่าคุณผู้ฟังเนี่ยมาร่วมกันจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์อย่างถูกต้องยังไงบ้าง
ค่ะต้องต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่า วัน International E-Waste Day เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นวันที่ ทั่วโลกเนี่ยแล้วก็องค์กรสากลต่างๆเนี่ยเขาก็สถาปนาวันขึ้นมาหนึ่งวันก็คือวันที่สิบสี่ตุลาของทุกปีแต่สิ่งที่พี่อยากจะเชิญชวนค่ะ อยากจะให้ทุกๆวันค่ะเป็นวันที่พวกเราเนี่ยมีการตระหนักรู้ว่าเราเนี่ย จะช่วยกันในการนำเอาขยะ Ewaste เนี่ยไปทิ้งยังไง ไม่ใช่แค่เฉพาะวันที่ สิบสี่ ตุลาเท่านั้น แล้วก็อยากจะฝากก็คือว่าอยากจะให้การนำเอาขยะ Ewaste ไปทิ้งให้ถูกที่ค่ะ เป็นเรื่องของทุกๆคน แล้วก็เป็นเรื่องความยั่งยืนของทุกๆองค์กร ของทุกๆครัวเรือน ของทุกๆคนเลย อันนี้คือสิ่งที่อยากฝากค่ะ
และนั่นก็คือคุณสายชนทรัพย์มากอุดมจาก AIS นะคะ ที่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามาให้ข้อมูลแล้วก็มุมมองที่น่าสนใจมากๆ ทำให้เราได้เห็นเลยนะคะว่าภาคเอกชนโดยเฉพาะองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยมีบทบาทสำคัญอย่างมากเลยทีเดียวในการสร้างกลไกเพื่อจัดการกับปัญหา Ewaste นะคะ และก็สร้างความร่วมมือกับทุกภาคส่วน คือหัวใจสำคัญจริงๆค่ะ จากที่ได้มีการพูดคุยกันในวันนี้กับพี่สายชนเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีไม่จำเป็นจะต้องแลกมาด้วยการทำลายสิ่งแวดล้อมเสมอไป แต่ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะทำให้มันเนี่ยเดินควบคู่ไปกับการพัฒนาที่ยั่งยืนได้ค่ะ เรื่องนี้เริ่มต้นกันได้ง่ายๆนะคะ ที่ตัวของเราทุกคน ครั้งต่อไปนะคะ ที่คุณผู้ฟังมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เก่าๆที่ไม่ใช้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ สายชาร์จ power bank หรือว่าหูฟัง อย่าทิ้งลงถังขยะทั่วไปเด็ดขาดนะคะ ลองคิดแล้วก็สละเวลาสักนิดหนึ่ง ค้นหาจุดรับทิ้ง Ewaste ที่อยู่ใกล้บ้าน ซึ่งปัจจุบันก็มีอยู่มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง AIS Shop ที่ทำการไปรษณีย์ หรือว่าจุดรับทิ้ง Ewaste ของหน่วยงานต่างๆ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าการกระทำเล็กๆของเราในวันนี้เป็นการปกป้องสิ่งแวดล้อม ปกป้องสุขภาพของตัวเราเอง แล้วก็คนรุ่นต่อไปในอนาคต แล้วก็ยังช่วยหมุนเวียนทรัพยากรของโลกให้กลับมาสร้างประโยชน์ใหม่ได้อย่างไม่รู้จบอีกด้วยค่ะ